สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องป้องปาย บัดนี้แม่ผู้ใหญ่ปูนาก็อยากมา รีแอคชั่น เออพระเอกเสียงอ้อนพี่น้องท็อปนรากรบ่แม่นหยังโชว์นี่แม่ผู้ใหญ่ก็อยากมาแบบอวดพี่อวดน้องพี่น้องค่ะหลักก็อยากให้ฟังน้ำเสียงหลักก็อยากให้ฟังความรอเออก็อยากให้อยากหลักก็อยากให้เมืองความรอเออรอละมุนของพระเอกเสียงอ้อนนี่เป็นแบบใดพี่น้อง โชว์นี้เป็นอีกหนึ่งโชว์นะคะทุกคนค่ะที่แบบพระเอกเสียงอ้อนร้องแล้วแบบเสียงแบบอ้าย ขอไปอยากว่าแม่ คอยกรี๊ดอยู่หน้าเวทีเด้ว่าสั่น โชว์ของลูกชายคนโตของแม่ผู้ใหญ่ค่ะพระเอกเสียงอ้อนท็อปนรากรค่ะทุกคนค่ะ เอา สิพาไปรับชมถึงความละมุนเออหล่อละมุนเสียงอ้อนแบบใดไปรับชมกันค่ะแม่ฝนตกนะคะก็กางร่มขึ้นมาเลยสิคะทุกคนค่ะเอาไปรับชมพร้อมกันค่ะแม่ค่ะอาโบว่าวหลาย อ่ะดูค่ะทุกคน บ่แม่นอย่างฝนมันตกก็เลยกางร่มขึ้นมาแม่ เสียงหนะแม่เสียงหนะแม่
แม่ดอกสายหยดผ่านเช้า
น่ะ แม่ใดแม่
แม่ดอกทองข้าวบานเย็น โอ้ว่าแม่ดอกฟ้า
ที่สุดเสียงของท็อปนรากรนี่คือที่สุด
ใหญ่ หน้าซ่อนเร้น
เลิศ
ที่มาคอยเช้าเย็น ก็ยังไม่เห็น ดวงใจ
แม่สมกับเป็นพระเอกเสียงอ้อนนะหล่อละมุนมากแม่
สวัสดีครับ
เอามารับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะทุกคนค่ะ แป๊บหนึ่งเด้อขออนุญาตไปเปิดไฟก่อนแสงมันจะสว่างเลยแม่เด้อชมพระเอกเสียงอ้อนไปรอนะคะ เอามาแล้ววันนี้ฮะ เพิ่มแสงหน่อยจักหน่อยแม่ เป็นอะไรแม่รอบ่แม่ แต่โชว์นี้เป็นอีกหนึ่งโชว์นะคะทุกคนค่ะที่สวยมากเดี๋ยวเดี๋ยวขอปรับกล้องขึ้นมาข้างบนก่อนค่ะ อยากให้ทุกคนเห็นถึงโชว์แบบความสวยงามของโชว์ค่ะทุกคน เลิศ เป็นอีกหนึ่งโชว์ที่แม่ผู้ใหญ่ชอบแล้วก็สวยทุกคนค่ะ หล่อแม่หล่อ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 มาก หล่อที่สุดเลยแม่พระเอกเสียงอ้อนนี่หล่อละมุนค่ะ เป็นอีกหนึ่งพระเอกที่แม่ผู้ใหญ่ดูไปแล้วก็ยิ้มไปค่ะทุกคน เพราะมากแม่ เบรกนิดนึงแม่เบรกนิดนึง เป็นยังไงแม่ความหล่อหันแม่ หล่อละมุนแม่เป็นอีกหนึ่งพระเอกที่แบบ คือแม่ผู้ใหญ่ปูนาดูไปแล้วก็คือยิ้มไปค่ะทุกคนค่ะแล้วก็ละสายตาไม่ได้ค่ะเป็นอีกหนึ่งพระเอกหมอลำเลยค่ะแม่ ก็สิบอกให้ลูกชายเขาแต่ละคนให้มีแต่คนหล่อๆนะคะสิบอกให้อ่ะเป็นเมืองกันต่อค่ะแม่ เลิศ ชุดแดนเซอร์ก็สวยนะคะ โอ้ย อันนี้ก็ดูไม่เบื่อค่ะดูแล้วก็ยิ้มค่ะแม่เอ้ย เสียงละมุนมาก แต่โชว์นี้เป็นโชว์ที่สวยนะทุกคน ดู เลิศ
ละเน
แม่
พี่มาคอยเช้าเย็น
เอ้ยโชว์นี้สวยนะพอมานั่งดูจริงๆสวยมาก
ก็ยัง ไม่เห็ น ดวงใจ
เลิศบอกเลยค่ะเลิศ เป็นอีกหนึ่งโชว์ที่สวยงามมากชุดเชิ้ตแล้วก็นักแล้วก็หล่อละมุนมากแม่ อ้าวพวกเจ้าเมืองเราเป็นได้ไดแม่เป็นได้ไดหล่อละมุนบ่แม่ หล่อละมุนถูกใจพี่ถูกใจน้องบ่ อืมคือท็อปนรากรนะเอกลักษณ์ของเขาเขาจะร้องเพลงช้าแล้วคือน้ำเสียงเขาจะหล่อคือจะนุ่มละมุน เขาเอื้น สมกับเจ้าตั้งฉายาให้พระเอกเสียงอ้อนแม่ เสียงเขานี่จะแบบสะกดจิตคนดูหน้าเวทีแบบ ละสายตาไม่ได้เลยบวกกับความหล่อเข้าไปแม่ รับรองค่ะ แม่แม่คนไหนเห็นแล้วจะต้องหลง แม่แม่คนไหนแบบจะต้องแบบละสายตาออกจากหน้าเวทีไม่ได้ น้องเป็นคนที่มีเสน่ห์แบบคือละมุนนะแม่ คันคันเปรียบเสมือนก็คือมันกลมกล่อมไปหมด ทั้งความหล่อเออรูปร่างหน้าตาแล้วก็เสียงแม่ แล้วเขาจัดโชว์ออกมาเนี่ยคือจัดโชว์ออกมาเนี่ยเหมาะกับท็อปนรากรมาก เป็นโชว์ที่ไม่เยอะ แต่ดูแล้วสวยสง่า แดนซงแดนเซอร์ไม่บังนักร้อง ไม่รกรุงรังจนเกินไป ดูแล้วสบายตาเป็นเป็นอะไรที่สวยงามแล้วแบบมันดูแล้วมันมันมันสบายตานะแม่ เข้าใจบ่เออเอาฝากพี่ฝากน้องกดอันไลค์กดแชร์แม่ผู้ใหญ่ผู้นั้นเด้อฝากกดติดตามเด้อแม่เด้อสิได้มา รีแอคชั่นแล้วใครต้องการให้แม่ผู้ใหญ่ รีแอคชั่น ศิลปินคนไหน พระเอกคนไหน พระเอกหมอลำคนไหน คอมเมนต์มาค่ะ คอมเมนต์มาทิ้งไว้ค่ะ มีโอกาสว่างๆ หรือแม่ผู้ใหญ่มีคลิป แม่ผู้ใหญ่จะเอาคลิปมานั่ง รีแอคชั่น ให้ทุกคนดูผลงานของศิลปินไปพร้อมๆกันค่ะทุกคนค่ะ เออ ถ้าเกิดว่าคอนเทนต์การ รีแอคชั่น พระเอกหมอลุงหมอลำเลิศ ฉันก็จะพยายามพัฒนาคลิป พัฒนาคอนเทนต์ให้พวกเธอได้รับชมแบบแซ่บๆ แต่ฉันก็คงเชื่อนะว่า คือการ รีแอคชั่น นี้เราเราฉันก็ยังไม่เคยเห็นนะว่าแบบมันมีช่องไหนที่มา รีแอคชั่น เหมือนฉันหรือยัง หรืออาจจะเป็นแค่ว่ามีแค่ช่องแบบเล่าข่าวแล้วลงคลิป อันนี้ถ้าเกิดว่ามีนะกะกับบอกเลยด้วยเขาอาจคือแต่แม่ผู้ใหญ่ก็ไม่เคยเห็นนะ แต่หลักการนี้ที่แม่ผู้ใหญ่มา รีแอคชั่น พระเอกหมอลำ รีแอคชั่น อะไรคือแม่ผู้ใหญ่เอาประสบการณ์มาจากการที่แบบเห็นเขา รีแอคชั่น การประกวดนางงาม เห็นเขา รีแอคชั่น กับการดูละครที่มันแบบละครดังๆ เอ็ม วี ดังๆสินะ ฉันก็เลยแบบพยายามว่า เอ้ย ฉันจะทำยังไง ฉันอยาก ฉันอยาก รีแอคชั่น หมอลำ ฉันอยาก รีแอคชั่น พระเอกหมอลำสิ เส้นอะไร ฉันก็คิด ฉันก็นั่งคิดทบทวนค้นคว้าหาว่าจะ จะทำยังไง มันถึงจะมีรูปฉัน แล้วก็นั่งดูศิลปินไปด้วย ให้ทุกคนเห็นอาการของฉัน เวลาฉันดูแบบศิลปินนักร้องนี่ แล้วฉันมีอาการยังไง ฉันมีแบบ เออ กิริยาของฉันเป็นยังไงนะ เออ คิดตั้งนานแม่เพื่อสิหาวิธีได้ เพื่อสิหาแบบ วิธีการนะอะ ว่าง่ายๆ สักพักก็เรียนรู้จนปวดหัว คือเพื่อที่จะได้นำพัฒนาคอนเทนต์ตัวเองนะมาให้ เอฟ ซี ได้เห็นถึงความหลากหลาย แล้วก็เห็นมิติใหม่แห่งการวงการหมอลำ อันก็ไม่แน่ แม่ผู้ใหญ่อาจจะเป็นช่องแรกๆ หรือว่าช่องต้นๆที่มานั่ง รีแอคชั่น แบบนี้ เดี๋ยวต่อไปก็คงมีคนตามแม่ แต่ก็บ่เป็นอย่าง เรา เรา เฮาเฮ็ดก่อนนี่แหละแม่เป็นต้นฉบับนี่แหละแม่ แต่ถามว่าคุณสมบัติของคนที่จะมา รีแอคชั่น หมอลงหมอลำได้เนี่ยต้องเป็นคนที่พูดเก่ง ต้องเป็นคนที่เก็บข้อมูล เออ ต้องเป็นคนที่แบบสังเกตศิลปินจริง ๆ แล้วเข้าใจในตัวศิลปินจริง ๆ ถึงจะมา รีแอคชั่น ได้ เอาฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ เออ กดติดตามนำ เดี๋ยวมีพระเอกคนใดหมอลำคนใดหล่อๆ หรือว่ามีโชว์ไหนที่ว่าเลิศๆ จะเอามา รีแอคชั่น แล้วเอามาให้ทุกคนชมไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเด้อ บ่กดแม่ผู้ใหญ่เครียด